ไม่มีใครยอมใครครับงานนี้คู่แข่ง Isuzu Toyota กำลังพัฒนาขุมพลังของตัวเอง มีรายงานว่า Isuzu กำลังทดสอบ dmax เวอร์ชั่นไฟฟ้าแบบ 100% และซุ่มพัฒนาเครื่องยนต์ 2.2 2,200 ซีซีที่จะมีการเปิดตัวในเจนใหม่ Isuzu dmax รวมไปถึง Isuzu Mu-X ทางด้าน Toyota ก็ไม่น้อยหน้า เตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ เจนใหม่ Hilux Hybrid 48 โวลต์ หลังจากที่มีการจำหน่ายและขายยังต่างประเทศยุโรปแอฟริกาใต้สำหรับ Hilux Revo Hybrid 48 โวลต์ ส่วนไทยมีลุ้นเข้าปี 2025 นำร่องก่อนที่จะมีการเปิดตัวรุ่น All New Toyota Hilux เจนถัดไป สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจาก Isuzu Toyota นะมีการประกาศแผนที่จะผลิตรถยนต์รุ่นใหม่สำหรับเวอร์ชั่นกระบะ ทางด้าน Isuzu ก็มีการทดสอบรถต้นแบบอย่าง Isuzu dmax สำหรับรถไฟฟ้าแบบ 100% และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ มีข่าวว่าจะผลิตเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ดีเซล 2.2 turbo ที่จะมีการพัฒนาต่อยอดจาก 1.9 และ 3.0 ลิตร ที่จะมาใส่ใน Isuzu dmax และ Isuzu Mu-X ทางด้าน Toyota ก็ไม่น้อยหน้าสำหรับ Hilux Revo เจนปัจจุบัน มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ รุ่นไฮบริดที่มีจำหน่ายอย่างยุโรปและแอฟริกา มีลุ้นเข้าไทยก่อนที่จะเปิดจำหน่ายรุ่น All New ในปี 2025 นี้ มาดูกันว่า 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ที่เป็นเบอร์หนึ่งยอดขายรถกระบะในไทย จะมีการต่อกรกันมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่จะมีจำหน่ายในปี 2025 นี้สำหรับข้อมูล Isuzu มีการเปิดเผยว่ากำลังทดสอบรถยนต์รุ่นใหม่ dmax เวอร์ชั่นไฟฟ้าแบบ 100% และซุ่มพัฒนาเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ที่จะมาต่อกรกับตลาดยานยนต์ในบ้านเรา ตามรายงานข่าวจาก www Headlightmark พบว่า Isuzu กำลังทดสอบรถไฟฟ้าต้นแบบ dmax ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.2 ลิตร ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากระบบไฮบริด 48 โวลต์ แม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลจำเพาะที่ชัดเจน แต่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดอาจทำงานในลักษณะเดียวกันที่โตโยต้าใช้กับไฮลักซ์ในเจนปัจจุบันที่มีจำหน่ายอย่างต่างประเทศ ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร น่าจะมาพร้อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบสายพาน BSG ระบบ BSG จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ ช่วยให้เร่งความเร็วได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะขณะเร่งแซงและการออกตัว ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ดีเซล 2.2 turbo จะพัฒนาต่อยอดจากตระกูล RZ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ 1.9 ลิตร ที่มีจำหน่ายในปัจจุบัน มีรายงานว่า Isuzu ตั้งเป้าที่จะจำหน่ายเครื่องยนต์ไฮบริดภายในปี 2025 นี้ dmax จะเป็นรุ่นนำร่องต่อยอดด้วย Isuzu Mu-X หลังจากเปิดตัวแล้ว ก็จะมีเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.2 ลิตร ที่จะเข้ามาแทนสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 และ 3.0 ลิตร ที่มีจำหน่ายในปัจจุบัน และอีกทางเลือกหนึ่งก็จะจำหน่ายทั้ง 3 รุ่น ไม่ว่าจะเป็น 1.9 2.2 ลิตร และ 3.0 ลิตร แฟนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับเครื่องยนต์เจนใหม่ รุ่นใหม่จาก Isuzu ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่จะเข้ามาทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ 1.9 และเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ที่จะเข้ามาแทน 1.9 และ 3.0 ลิตร หรือจะเป็นไปได้ที่ Isuzu ที่จะมีการขายทั้ง 3 รุ่น ทั้ง 1.9 2.2 และ 3.0 ลิตร มีการทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์ทั้ง 3 รุ่น แฟนๆ Isuzu คิดเห็นยังไงกับเจนใหม่ รุ่นใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 ลิตร 2,200 ซีซี เทอร์โบคู่ และเทอร์โบเดี่ยว แบบ High Power และ Mid Power แฟนๆ ชอบหรือไม่ชอบเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะว่า 2.2 ลิตรของ Isuzu จะมีพละกำลังเท่าไหร่ตามเนื้อข่าวบอกว่า 190 แรงม้า และแรงสุดจะเป็น 210 แรงม้า แฟนๆ นะครับ คิดเห็นยังไงรุ่นนี้ เจนนี้ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ที่จะเข้ามาแทน 1.9 และ 3.0 ที่มีจำหน่ายในปัจจุบัน หลายคนบอกว่าจะเปิดตัวในปี 2024 นี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาในเจนใหม่ของ dmax แล้วก็ Mu-X สำหรับรุ่น All New ก็จะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 เหมือนกับที่ผ่านมา เปลี่ยนจาก 2.5 ลิตร มาเป็น 1.9 เปลี่ยนจาก dmax ในโฉมก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็น All New dmax แฟนๆ คิดเห็นยังไงกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ เจนใหม่ Isuzu รวมไปถึงไฮบริดที่จะมีการเปิดตัวและจำหน่ายในปี 2024 นี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ